ว้าวเครื่องมันเรียกมาเพียบครับสงกรานต์ Together เอาน้ำยากะทิสาดขนมจีนกันเด้อ
เอาว่าเริ่มจากหั่นตะไคร้ก่อนเลยครับผมหั่นตะไคร้เจ็ดต้นนะครับผมนะเจ็ดต้นนะอ่าเอา
ปึ้มหั่นแล้วทุบเอ้าหั่นแล้วทุบเอ้า
หั่น
เด็ดขาดลีลาไปเลยเอิร์ธอาร์มสูตรสร้างอาชีพครับวันนี้จะทำเมนูขนมจีนน้ำยากะทิเตาถ่านพิเศษคอลลาเจนเต็มๆแบบนี้ต้นทุนน้อยๆครับเอาไปทำขายดีกำไรงามครับ
ครับผมนี่เอาไปลงหม้อกันเลยไปครับผมตะไคร้ลงหม้อเลยครับผมนะปึ้ม
ลงหม้อฟรึม
ใส่หอมแดงครึ่งกิโลครับ
ยี่สิบบาทลงไปฟรึมโปรยลงไปเลย
สาดกระชายไปเลยครับผมนะ
ครึ่งโลสามสิบบาทลงฟรึม
ปึ้ม
วันนี้มีค่าแต่วันหน้าอาจจะมีค่าสำหรับคุณฮ่าแน่ใส่ข่าเท่าไหร่
ฮ่า ใส่ข่าหนึ่งขีดครับยี่สิบห้าบาทใส่ลงไปเลยครับผมนะ
ลงเทลงไป
กระเทียมหนึ่งขีดสิบบาทครับสาดลงไปเลย
โรยลงไปนี
นี่
พริกกระเผ็ดส่วนคนที่เด็ดนะคือผมฮ่า
ฮ่า
แน่
พริกสองขีดสี่สิบบาทครับผมนะ
ลงเทลงฟึมเทลงฟึมเทลงฟึมเอาเทลงฟึมเทลงฟึมเท
เทลงไปเลยครับผมนะ
โอ้
ฟึ่มลงไปเลยครับผมนี่โอ้ยลงหม้อไปเลยครับผม
โหว้า ว
ผมบอกเลยนะถึงเครื่องถึงพริกแน่นอน้
โอ ยเขาเรียกว่ากินแล้วมันเจ้ม
นี่ เจ้มจนแน่นอนเอาโหคุณดูนี่
เจ้มโอ้โห นี่
ปลาช่อนครับใช้สองตัวตัวละโลไปเลยลงไปเลย
ระหว่างรอต้มปลา
อ่ะ
ตอนนี้คุณอาร์มจะมาสอนท่าเต้นสงกรานต์ Together
ครับผม
เอาเลยครับท่าแรกท่าแป้งสงกรานต์ Together ท่าสาดน้ำสงกรานต์
สาระ
Together สงกรานต์ Together
โอ้
โอ้โหเดือดพึบพับพึบพับคุณทำยังไงครับ
โหเดี๋ยวผมตัก เดี๋ยวผมตักปลาช่อนขึ้นมาก่อนเอาไปทำอะไรเดี๋ยว
เอาไปทำอะไรครับ
เดี๋ยวผมเอาไปแกะเนื้อมาเป็นเครื่องน้ำยาคุณดูปลาช่อนเขาเนื้อขาวๆ
โอ้ คนๆแน่นอนครับวันนี้เต็มที่ครับ
โอ้โห แบกปลาไปที่แคร่แล้วบอกเลยเดี๋ยวผมเอาปลาไปเล่แกะเนื้อออก
ฮ่าแน่นี่ครับเดินตามมานะครับปลานะครับเราเอามาวางไว้ที่แคร่แต่ผมอยากจะรู้ว่าคุณรักผมแค่ไหนฮ่าแน่
อ่า แน่โอ้โห
นี่
เนื้อขาวๆปลาช่อนเนี่ยเอาไปใส่เป็นเครื่องน้ำยาผมบอกเลยว่า
ดีนักแล
นัก แหล่เนี่ยแกะเนื้อปลาช่อนนะครับผมนะเพื่อไปทำน้ำจุ่มจีนน้ำยา
ต้มจีนเลยนะ
ต้มจีนเลยนี่
แล้วนี่คือความข้นโอ้โห
นี่นี่ นี่นี่เนื้อปลาช่อนแท้ๆแน่นๆอย่างนี้เลย
คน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 ความอร่อยตรงนี้อยู่ที่เนื้อปลาช่อน
เนื้อปลาช่อน
ส่วนคุณน่ะปลาแฟนกันเน้นเป็นแฟนกันนะฮ่า เนี่ย ตักเครื่องขึ้นมาเตรียมโครกครับผมโป๊กโป๊กโป๊กและที่สำคัญคือครกแชมป์อันนี้คือครกแชมป์ประจำอำเภอ
อ่ะ จัดให้เลยเอาเครื่องขึ้นมาทำไงใส่ลงครกเลยครับผมนะ
ฟึมลงเท
ลง
ลงฟึมเทลงครกเอาเทลงครกเทลงครกเอาเทลงครกเทลงครกเอาเทลงครกโป๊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 กจึงโป๊กจึงจึงโป๊กโป๊กโป๊กจึงโป๊กโป๊กจึงจึงโป๊กโป๊กจึงโป๊ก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 จึงโป๊กจึงจึงจึงโป๊กโป๊กจึงโป๊กจึงจึงจึงโป๊กโป๊กจึงโป๊กจึงจึงจึงโป๊กโป๊กจึงโป๊ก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 จึงโป๊กจึงจึงจึงโป๊กโป๊กจึงโป๊กจึงจึงจึงโป๊กโป๊กจึงโป๊ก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 จึงโป๊กจึงจึงจึงโป๊กจึงโป๊กจึงจึงโป๊กจึงโป๊กจึงจึงโป๊ก
นี่ เสร็จแล้วเราก็ทำอะไร
ปกติทำ
ทำข้าวไม่ค่อยเหนื่อยเลยแต่เราทำมาคุณเหนื่อยทุกทีนะโคกเครื่องเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ปลาที่เราแกะไว้นะนี่เนื้อปลาล้วนๆเดี๋ยวเรามาโคกทำน้ำยา
ไปเลย พร้อมยัง
เอาอีกแล้วเหรอ
สามสี่ปอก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 จริงจริงปอกจริงจริงปอกจริงปอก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 จริงจริงจริงปอกจริงจริงจริงปอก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 นี่ เราตำไปเลยด้วยครกแชมป์นะครับ
นี่ครับผมนะโขลกเนื้อปลาให้ละเอียด
มันเรียบมาเพียบ
คุณดูดิไม่ข้นได้ยังไงเนื้อปลาเต็มเต็มนะ
ลงเทลงหม้อเทลงหม้อเอาเทลงหม้อเทโว้
เครื่องพริกแกงที่เราตำโคกตำแล้วก็กรองเอาผสมกับน้ำมา
โอ้โห
นี่กรองมันเรียบร้อยแล้วใส่ลงหม้อไปเต็มเต็มอย่างนี้เลยกระจานแน่นอนคุณดูบอกเลยว่า
ตรงนี้ขั้นตอนที่เรา
อย่าให้พลาดตรงนี้นะอย่าให้พลาด
ทำนี้ไปเทกลับไปแล้วคนไปแล้วดีนักแหละโอ้โห วันนี้คือข้นแน่นอนอาม
แน่นอน
ข้นแน่นอนข้นแน่นอนอันนี้คือข้นส่วนผมกับคนที่รักคุณฮ่าแน่เอาไปทำกิน
ผมบอกเลยทำกิน
ดีนักแลเอาไปทำขายคนลุมดีนักแล
คุณดูเนื้อดิ
หาได้ที่ไหน
คุณดูเนื้อ
โอ้โหคนคนแบบนี้หากินได้ที่ไหนหากินได้ที่ไหน
โอ้โหคุณดูขึ้นมาดูเนื้อ
ยอด
คุณนี่เนื้อปลาทั้งนั้น
ล้วนๆครับล้วนๆครับลูกชิ้นปลาใส่ไปเลยตามชอบ
มาลงหม้อ
ส่วนผมอะตามชอบคุณมาตลอดเลยแน่ไปนี่มาลงเราพร้อมกันเลยไหมประสานเลย
โปรเจกต์คู่
โปรเจกต์คู่
มาประสาน
ประสานโอ้ยเอาอย่างเงี้ยแหละโอ้ยนี่คนมากเอาครับคอลลาเจนอยู่ไหนคอลลาเจนอยู่ไหน
นี่มาแล้วผมนะ
เอามาเท่าไหร่
สองกิโล
โอ้โหนี่คอลลาเจนล้วนๆสองกิโลร้อยสิบบาทลงคอลลาเจนครับลงไปครับเด้ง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 โอ้โห
จัดเต็มหม้อเลย
คนลงไปคอลลาเจนอันเข้มข้น ทำไปให้คนที่เรารัก เอาไปกินเอาไปกินบอกเลยว่าดีนัก ดีนักนักดีนักนักดีนักแหละ
เพิ่มความหวาน
น้ำตาลทรายเพิ่มความหวานแต่มันมีผงชนิดหนึ่งที่หวานที่สุดคุณรู้ไหมผงอะไรผงรักคุณฮ่าแน่น้ำตาลทรายเท่าไหร่
น้ำตาลทรายหนึ่งขีดสามบาท
โรยโรยแล้วล่ะอ่ะมานี่ครับไปโรยไปนี่น้ำตาลทรายลงไปครับ
น้ำปลาครับสองร้อยห้าสิบกรัม
โรยลงไปนี่โอ้ยเจ้มจน
ใส่กะทิครับ
สองกิโลร้อยสี่สิบสองบาท
มาใกล้ๆเลย
ดีกว่า
ใกล้เลยผมจะเทให้ดู
ผมอยากจะให้ดูว่า
ขั้นตอนสงกรานต์คืออะไร
สาดสาดกะทิลงไปสองโลร้อยสี่สิบสองบาทสาดลงไปกะทินี่คือเลยคนคนคัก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 
หอมหอมหอมเลย
หอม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 สีสวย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 กินแล้วมันแซ่บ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 โอ้ย
ยอดหม้อใหญ่ขนาดนี้กินไง
หม้อใหญ่เบอร์เริ่มเบอร์เทิม
เลยนะใส่ถ้วยเลยนี่ผมจองพุงปลาครับผมนะนี่พุงพุงปลาช่อนนะครับผมของผมเองนะนี้โอ้โห เน้นๆเลยถ้วยใหญ่ๆอย่างนี้ครับผม ว้าว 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 เจ็บตีนไก่ครับผม นี่
น้ำยาครับ มีใบมะกอกนะครับมีใบแมงรักไม่ใช่รักธรรมดารักคุณเข้าแล้วมีผักกระเฉดมี
อ่า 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 นี่มีรากก้านบัว
นี่ผักบุ้งถั่วงอกหัวโตออร์แกนิกแล้วคุณทำไงคุณมาเลยดีมา
ผัก อ้าวโอ้โห นี่นี่ผมจะนี่คุณดูนี่แล้วกันนี่
ผมพิเศษคอลลาเจนนะ
ผมมา พี่เชษคอเจนเหรอ
เออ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 ผมพิเศษคอลลาเจน
ได้เลยผมตักให้โหหิวหิวเลยเนี่ยคุณจัด
โอ้โหแล้วคุณทำอะไรข้นขนาดเนี้ย
ดู ข้นขนาดนี้คุณจะหากินได้ที่ไหนนี่คุณดูที่นี่ไงลอยหลีโหคุณดูความข้นดิ
โอ้โหที่ไหนอะ ข้างไง โอ้โห
โอ้ย
ขอของชิ้นปลาด้วย
โอ้โหนี่
โอ้
โอ้โหดูความ
โห
นี่คุณดูนี่
อะไรอะไรนะ
พุงปลา
โอ้
ช่อน
ย
พุงปลาช่อน
แมงรัก
ใบแมงลัก
รักอะไรรักคุณเข้าแล้ว
รักคุณเขาแล้ว
นี่แล้วผมชอบอะไรรู้ไหม
นี่ใส่ใบแมงลักไปด้วย
นี่ คุณผมชอบอะไรรู้ไหม
ไปครับผม
ผักกระเฉดนี่
โอ้โหผักกระเฉดของของ
เอาเลยนี่มาของผมเรียบร้อยมาเอาเลยดีกว่า
เด็ดของโดนมา มา น่ากินไหมมา
ลงท้องครับมา
โอ้ย
โอ้โหคกคกคักคัก
อือ
หากินได้ที่ไหนอะ
หอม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 เลย
เอาไป
โอ้
ไปครับ หืมหืม
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
สุดยอดแล้วคุณจิบนี้คุณอาม
เป็นไงครับ ดิดบัตใบใบมะกอก
ใบมะกอก หืม
อืม อืม
อร่อยมาก หืม สุดยอดเงียบกริบ
อืม
หืม
อืม
รัวเลยเหรอ
รัวเลย
นี่ นี่ผักกระเทศหืม
ขอตักน้ำเพิ่มเลยนะ
มันเข้มข้นมากคุณอามมันข้นมันข้นมันหืม
อืม อืม ยอด
หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ทำไง
กินต่อเลยครับ
อืม
กล้าผมชอบมาก
อืม แล้วคุณมานี่ คุณมานี่คุณอาม
อะไรครับ
วันนี้เราพิเศษตรงนี้เลยคอลลาเจน
คอลลาเจนอือ
ดูดปุ๊บอือ
นี่พุงปลา
อือโอ้ยพุงปลาพุงปลาพุงปลาอ่ะทำไมผมไม่มีอ่ะ
ผมมีคนเดียวนี่
นั่นไง นี่
อือ
นี่ ไปครับลูกชิ้นปลา
อร่อยสุด
อือแล้วคุณตบเลยอามผักกระเฉด อือ
ๆ
อือ
เด็ด
ยอด
กินไปเด็ด เด็ดผักตามไปเนี่ย
แล้วผมบอกเลยว่าเด็ดมากเด็ดอะไรเด็ดผัก
อืม เด็ดผักเข้าปาก
อือ อืม ผมอยากจะพูดเลยว่าสดชื่นนะ
ร่อยลี่นะโอ้โห
โอ้โห สดชื่นมากอร่อยมากสูตรนี้ผมพูดเลยทำกินเองดีนักแลเอาไปทำขายนี่
มากเลยวันนี้ ทำ ดีนักแล
นี่ครับเอิร์ธสดชื่นกับคุณอาร์มนะครับอ่านมาเยอะมากว่าเอาสูตรของเอิร์ธอาร์มสูตรสร้างอาชีพไปทำขายกันเต็มมาก
ครับผม ใช่ครับ
สูตรลูกชงลูกชิ้นแหนมเนยไปทำขายกันเต็มมาก
อ่ะ
เราดีใจมาก
ดีใจมากเลยที่คนเอาของที่เราเป็นสูตรของเราเนี่ยไปทำขายแล้วขายดีขายดีเนี่ยผมดีใจมากๆเลยครับ
สงกรานต์ Together
ครับ
วันนี้เรามาร่วมกันทำอาหารให้ทุกคนได้ดูนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์และสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับคุณป๊อปปี้แล้วก็ขอขอบคุณ
ใช่ครับ อ่า ครับผม
Facebook นะครับที่ชวนเรามาทำคลิปสนุกสนุก
ครับผม ใช่ครับ
สงกรานต์ Together แบบนี้นะครับเรามีความสุขสนุกสนานมากแล้วก็ขอขอบคุณ Facebook นะครับที่ส่งของมาตั้งแต่ปีใหม่ขอบคุณมากนะครับ
จากปีใหม่ขอบคุณด้วยนะครับผมนะอ่า
ส่งมานะครับ Facebook Thailand นะครับเป็นอันนี้ครับ
ได้กระเป๋าด้วย
แล้วก็มีกระเป๋าด้วยกระเป๋าสวยมากที่ส่งมาให้เอิร์ธอาร์มแล้วคุณอาร์มยืนโชว์ตัวเลย
นี่ขอบคุณมากเลยโห ครับโอ้โหนี่เป็น
เสื้อเสื้อ
เสื้อด้วยนะเสื้อ Facebook กระเป๋า Facebook
นี่ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณคุณป๊อปปี้ขอบคุณ Facebook นะครับ
ครับใช่วันสงกรานต์นะวันหยุดครับ
สงกรานต์ Together นะครับแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี เอิร์ธอาร์มทุกคนเลยที่สนับสนุนเรามาตลอด
ครับ
ที่ดูเรามาตลอดรายการเอิร์ธอาร์มสูตรสร้างอาชีพตั้งใจเลยว่าจะทำสูตรอาหารเพื่อเอาให้คนมาเป็นแนวทางทำอาชีพได้
ใช่ผมได้มีอาชีพเอาไปทำจริงขายจริงได้
แล้วมีคนเอาไปขายจริงแล้วด้วย
มีด้วยนะ
ขายดีด้วยคุณรู้สึกยังไง
ครับผม รู้สึกดีใจมากที่มันเป็นประโยชน์ต่อคนดูครับผมนะ
ใช่ เอิร์ธอาร์มสูตรสร้างอาชีพนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับใครที่ทำการค้าการขายอยู่ขอให้ขายดีขายดีสำหรับวันนี้เป็นกำลังใจทุกคนนะครับหัวใจที่เข้มแข็งจะทำให้คุณผ่านพ้นทุกสิ่งไปได้
ดีขายดีนะ ครับผม
ขอให้ทุกคนสดชื่นขอให้ทุกคน
ชื่น รอยอีหลี
รอยอีนี้บ๊ายบายครับ